Don't you cry, baby, even if it's moonlight.
สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาที่บ้านหมี่เนาะ
Even if it's
เดี๋ยววันที่ 12 ถึงวันที่ 21 นี้ก็เป็นงานแข่งเรือยาวที่อำเภอบ้านหมี่นะ
chips and fries, they all never
กำลังเตรียมงานกัน
without you, not enough for two. But I will make for you
เดี๋ยว
when
เราจะเอารายการ
we're
ลงให้ดูนะในคลิปนี้เนี่ยทุกคน
together. I'll stay up all night. Don't think about it. Think about blue ocean
อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี
forever.
มีการประกวด นางสาวบ้านหมี่เนาะ เขาเป็นแดนผ้าไหมผ้าในภาคกลางนะทุกคน เป็นจังหวัดหนึ่งเป็นอำเภอหนึ่ง
Think about
ที่มีผ้าดีสีบ้านหมี่ทุกคน
about blue
ลองดู
ocean where we can be.
เดี๋ยวเราจะไปกลับรถข้างหน้าเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเขา แข่งเรือกันตรงไหนอ่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 7 นะ อาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม ตรงนี้ก็จะเป็นจุด สิ้นสุดของบริเวณงาน เดี๋ยวเราจะกลับรถพาไปดู อันนี้ถ้าตรงไปก็คือจะไปทางลำนาลายทางโน้นนะทุกคน เข้าไปโคกสำโรงอะไรทางนั้นนะทุกคน กลับรถต้องระมัดระวัง นะกลับรถไปดูกัน นี่ กำลังเตรียมขึ้นป้าย <laughs> ทุกคน งานเยอะ <laughs> อยู่ชนบทไทยนี่สนุกสนานนะมีความสุขกับทุนทำบุญด้วยชมงานวัฒนธรรมประเพณีขนบต่างๆด้วยอ่ะ ที่ตัวอำเภอเนี่ยนะ มีร้านของลุงกับป้าเขา เขาปิ้งกล้วยอร่อยมากเลย เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วเรา ผ่านมาเนี่ยนะแล้วก็มาซื้อแต่ปรากฏว่าไม่มีกล้วย <laughs> เลยไม่ได้กินเลยทุกคนเนี่ย อร่อยขายถูกด้วย ข้างในกรอบอ่ะ เราเคยถ่ายทำให้ทุกคนดูแล้วเนาะ EP ไหนไม่แน่ใจที่ เลาะคลองอนุสาสนนันท์มาทุกคน นี่ไงคลองอนุสาสนนันท์คือข้างหน้าเนี่ยทุกคน ไหม ถ้าตรงไปก็เข้าตัวอำเภอ แต่ว่าเราจะเลี้ยวขวาเนาะ เลี้ยวขวาไป สู่ถนนพหลโยธินนะ แล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาอีกทีก็ไปอำเภอตะคีได้นะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป ชัยนาทบ้านเราอะ ติดไฟแดง เนี่ยที่บอกอะทุกคนก็จะแข่งกันที่เนี่ย คลองอนุสาสนนันท์เนี่ยเห็นไหมมีประลัมพิธีแหละ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู อ้าวเขียวไปเราเลี้ยวขวา เราเลี้ยวขวากันนี่ไงทุกคน ขวานี่คลองอนุสาสนนันท์เห็นไหมเห็นประลำไหมทุกคน เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเขาแข่งกันตรงนี้ทุกคน เนี่ยแข่งเรือยาวตรงนี้แหละ เนี่ยตรงไปได้เลยทุกคนเส้น3196อ่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็มาเส้นนี้ ตรงไปจะผ่านพิพิธภัณฑ์วัดจันเสนด้วยนะทุกคน ที่เก็บเป็นพิพิธภัณฑ์ เก็บของเก่าในสมัยทวารวดีทุกคน เอาละเดี๋ยวเราเอารายการ ให้ดูเนาะ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงบ๊ายบายสวัสดีครับ
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone?